โอเคครับผมตอนนี้คุณก็กลับมาพบกับ F9 Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาจับเสือเขี้ยวดาบไฟหรือว่า Rockfire Sabertooth นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จับเป็นได้ทั้งสัตว์ขี่แล้วก็สัตว์ช่วยตี โอเคป่ะ แต่ถามว่าสัตว์ขี่เหรอ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 8,200 น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่วันนี้อย่างที่ผม เกริ่น ผมจะจับเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะ ส่วนสัตว์ขี่ก็ลองไปจับกันดู หรือว่าก็ลองไปทำมันเป็นแมวเหมียวดูว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ ว่า ถ้าเป็นแมวเหมียวแล้วมันจะออกจะเป็นแมวเหมียวตัวสีอะไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที คือตอนนี้วัตถุดิบมันค่อนข้างที่จะ จุกจิกนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่มันต้องการก็คือถุงหอยนะครับ มันกินหอยไปได้ไงวะเนี่ยไอเสือตัวเนี้ย ถุงหอยนี้นะครับ นี่หอยใหญ่นะ สการ์นะครับ โอเค ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมของผมเยอะมาก อ๋อ ผมตอบไว้48เลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เนื้อสัตว์คุณภาพดีนะครับ หรือว่าไอเนื้อพืชรังสีเขียวฮะ อย่าเรียกเป็นเกรด A B C เลยครับ ผมไม่เข้าใจนะ ผมงง มาถามผมเนี่ยผมก็ตอบให้ไม่ได้ ผมไม่เข้าใจมันคืออะไร เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางอันนี้กลับคืนไปดีกว่านะ หลังจากจับเวนอมก็นี่แหละ เพิ่งจะได้กลับมาวางนะฮะ แล้วก็ position โอ้ย ตอนนี้หนูมันกัดอะไรที่ห้องผมก็ไม่รู้ น่ารำคาญมากเลยครับ เดี๋ยวแอดชื่อไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราใส่วัตถุดิบไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ นี่ เดี๋ยวมันเหลือแค่เนื้อสัตว์คุณภาพดีนะครับ หรือว่า ไอเนื้อพืชรังสีฟ้านะครับ ไอเนื้อแรนั่นแหละ ซึ่งผมก็จะใช้ทุนทรัพย์แล้วกันนะ ขี้เกียจตีแล้วฮะ จะซื้อเอา นะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเค จริงๆว่าจะไปซื้อนะ แต่ว่าไม่ซื้อแล้ว ตีเอาจากตัวมันนี่แหละ 20 ชิ้นนะครับ ประมาณ 20 ชิ้นนะ โอ้ย ใช้สเต็ป6ได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะวนก็ได้แล้วแต่เรา ก็ค่อนข้าง drop ง่ายนะ มันก็จะมีตัวทั้งเลเวล 55 แล้วก็ 50 นะครับ ทั้ง2เลย นะครับ แต่ถามว่ามันเกิดเยอะไหมก็ไม่ฮะ ข้อเสียคือมันเกิดน้อย ดูดิ มีนิดเดียวเองนะครับ แต่มันรอบเกาะอยู่นะ ก็ เอาเรื่องตัวคิงก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ ตัว 50 55 ก็มีนะครับ เหมือนเวนอมดราก้อนเลยฮะ เวลาจะตีก็ดูดีๆนะครับ ถ้ามันมาเยอะๆก็วนฮะ เราไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ฮะ เราไม่ได้นับจังหวะเหมือนกัน ล่อมันลงมาก่อนครับ เดี๋ยวมัน ติดบั๊กครับ เอาไม่ได้อีกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเวนอมดราก้อนนะ ออกมาช่วยแล้วกันนะ ถามว่ายิงแรงไหมแรงมากครับ เวนอมดราก้อนผมเนี่ย เลเวลแค่12เองนะ เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห ทำร้ายแบบน่าทารุณมาก โอ้โห มัน drop ดีจังเลยอ่ะ มัน drop ทุกตัววะเนี่ย <laughs> drop ทุกตัววะเนี่ย ที่ตีมายัง drop อยู่ตลอดนะ ยาวไปครับ เดี๋ยวถามมาหาจากไหนอีกนะ มันก็หาได้จากเยอะๆฮะ ไอกระต่ายก็ drop นะ ตัวนี้ก็ drop เวนอมก็ drop แล้วเหรอครับ อ๋อ พอพูดว่าทำไมมันได้บ่อยจัง มันก็ไม่ให้ผมแล้วครับ <laughs> ผมรู้สึกมันจริงๆเอาแต่ใจจังเลยไอ้หนู โดนพิษเข้าให้ครับ เก็บ stack รัวๆครับ ความโกงนี้ได้มาแต่ใดกันเนาะ ซ่อมดาบก่อนนะ เฮ้ย ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมตีมันจบก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะน่ารำคาญไป โอเคครับ หลังจากที่ผมไปหามาวัตถุดิบมานานนะ ก็ได้มาแล้วเนาะ โอเค ก็มี 60 นะครับ ซึ่งผมนะครับในคลิปนี้ผมจะจับเป็นทั้งแบบสัตว์ขี่ เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็ลองใช้คอล่าดูว่ามันจะได้เป็นตัวอะไรออกมาเนาะ เบ็ดเตล็ดในคลิปเดียวครับ จบๆกันไปนะ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันเสร็จเนาะ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ 60 กว่าถุงเลยนะ 60 ฟีตเลยนะ จะจับให้ดูทั้ง3แบบในคลิปวิดีโอเดียวเลยนะครับ จะได้แบบ <laughs> ไม่ต้องไปสงสัยกันแล้วนะ เดี๋ยวขอหาก่อนว่ามันอยู่ไหนนะครับ ตัวใหญ่เมื่อกี้ก็โดนฆ่านะ ไม่รู้ใครฆ่าเนี่ย ขยันจริงๆเลย ยังไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวมันเลยนะ โอ้ my goodness Dark T-Rex ก็ไม่เกิดสักทีนะ ผมว่าจะทำคลิปอยู่ก็ไม่ได้เลยนะ ดูอาหารดิ เกือบ 70 ถุงนะ ของ Dark T-Rex เตรียมไว้นะ ไม่ตัดแล้วกันนะคลิป ขี้เกียจกดเปิดปิดใหม่เปิดปิดใหม่ได้ เรื่อยๆนี่แหละเรา แต่มันก็ไม่เจอจริงๆนะ แม้แต่ตัวเดียวผม ไอคนฆ่าก็ผมนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่ามัน refresh นาน ไม่คิดว่ามันจะ refresh นานขนาดนี้ งั้นตัดเลยก็ได้ อ่ะ พอบอกจะตัดมันก็เจอซะงั้น โอเค ก็จัดไปครับผม เดี๋ยวซ่อมดาบ obsidian ผมก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ไม่อยากจะพากเลยครับอัตราการติดมัน 2% นะ ดาบออฟบ้าบอกว่าจะได้แต่ละเล่ม อู้ไม่ได้ครับนี่ตัว55ครับ เราต้องฆ่าทิ้งก่อนครับเผื่อตัวนั้นเป็น50เนาะ ถ้าไม่50เราก็ต้องหาใหม่ฮะ ก็เซ็งๆเนี่ยบางทีมันก็เจอตัว55นะดูดีๆด้วยล่ะ เนี่ยหาว่าผมไม่บอกอีกล่ะ โอเคตัวนี้50ครับผมเดี๋ยวตัวแรกจะจับเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันเนาะ พอละพอละพอละสตันไปนะ มันบอกว่าใช้20ถุงนะครับจะต้องไม่เหลือต่ำกว่า42นะครับ46ผมใช้แค่18ถุงนะครับติดแล้ว ชุบแวบมาดูกันเลยครับสำหรับ จับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ โอ้โห Rockfire Sabertooth ครับแต่ <laughs> ผมได้ Attack Factor โคตรต่ำ ต่ำมาก skill ไม่มีอะไรเลยครับผม บ่มีหยังเลยนะครับดูเท่เฉยสรุปคือ จับเป็นสัตว์ขี่ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ จับเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างที่เห็นแหละครับไม่แนะนำเลยนะครับ มันไม่มีอะไรดีเลยครับโอ้ข้างล่างมีครับคู่นึง มันจะชอบอยู่เป็นคู่นะครับนอกจากจะตัว king นะที่มันจะอยู่เดี่ยว แน่เหลืออีกโอ้ตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันนะ เอาทางนี้แล้วกันเดี๋ยวขอเช็คเลเวลก่อนแล้วกันเนาะ55อีกแล้วโอ้ โอเค เมื่อ55ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ตัว50มันจะมายุ่งกับผมทำไมเนี่ยฮะ เอา Venom Dragon ผมมาตีช่วยแล้วกันฮะณจุดนี้ณจุดนี้จะตายแล้วครับผมเนี่ยเราจะตายฮะไม่ใช่มันนะ อู้โอ้ โอ้ยโอ้ยซาร่าโดนอีกนัดเดียวอย่างนี้ก็เดี่ยงนะเราเนี่ย ต้องใช้เทคนิคพิเศษเอาครับ อย่าเผลอไปกด snare นะร้องไห้เลยนะ โอเคติดแล้วไม่ถึง20เลยอ่ะ เอาเป็นอานม้าดีกว่าเนาะ ช่วยมาแล้ว โคตรไวสัตว์ขี่ 7,300 โคตรน้อยเลย จริง โอ้ my god จริงๆอ่ะเขาบอกว่าความเร็วมันอ่ะจะถึงประมาณ 8,200 ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวคิงหรือเปล่านะครับที่ 8,200 นะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีในเรื่องของความคล่องตัวนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันคล่องตัวกว่า นะครับในการที่จะไปนู่นไปนั่นไปนี่ เนี่ยทำไมผมสุ่มเจอแต่ตัวเวล55วะ <laughs> ว่าจะตีตัวเวล50แล้วก็จบเลยนะ โอเคเหลืออันสุดท้ายนั่นคือคอล่านะครับ เรามาดูกันว่าคอล่าใช้ได้ไหมนะก็คือทำให้มันเป็นแมวเป็นหมาตัวเล็กๆนั่นแหละ นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จบกันไปนะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จับเป็นสัตว์ขี่ครับ จบ ขาย ขายครับ ขาย เหลือตั้ง14นะ โอ้โห โคตรเหลือเยอะเลย คอล่าผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้ครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะได้แค่ตัวคิงนะ ไม่สามารถจับเป็นสัตว์ เลี้ยงได้นะ โอเค เป็นสัตว์ขี่แล้วกันเนาะ โอเค เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงผมเห็น stat ผมเห็น skill มันแล้ว มันไม่โอเค <laughs> ต่ำกว่าเดิมอีก สรุปมันไม่น่าจะเกิน 7,500 แล้วครับ แต่ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะ เวลาเราใช้ธนูแล้วเข้าไฟอย่างเงี้ย มันคล่องตัวกว่านะครับ มันดูเร็วอ่ะ เห็นไหม ถึง speed มันจะแบบ noob กว่าไอ้ ยูนิคอร์นก็ตามนะ แต่ผมว่ามันดูคล่องตัวดีนะครับ เวลา เห็นไหมครับ เข้าซ้ายเข้าขวานะมันดูคล่องตัวดีนะครับ แต่น้ำหนักมันรับได้น้อย เนาะ ก็ไม่รู้จะสรุปให้ยังไงกันแล้วนะฮะสำหรับไอ้ ตัวเนี้ย แต่สำหรับ3ตัวที่จับมานะครับ วันนี้ก็ผมก็ยกให้ Venom Dragon นะ ก็ number one เลยครับ แล้วก็กระต่ายนะ ที่รีวิวไปแล้วเนาะ ก็เป็นการเพิ่มความเร็ว ให้มันวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ นี่ฮะ มาดูความเร็วแบบ โอ้โห แบบ speed ระดับนี้น่าจะเป็นตัว king นะครับ ก็ต้องรอตัว king ต่อไปเนาะ สำหรับใครที่ชอบมันนะ <laughs> แต่ผมไม่ชอบ ไม่ไลค์เลยครับ บอกตรง ไม่ได้ไลค์เลย ไม่ชอบ โอเค ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็มาติดตามกันดูว่าผมจะไปจับตัวอะไร หรือว่าไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe ติดตามไว้ก็ได้เนาะ โอเค บ๊ายบาย